สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2566 ค่ะ เวลานี้ตี 2:55 นาทีค่ะนะคะตอนนี้โค้ชแพมอยู่ที่อิตาลีนะคะสำหรับวันนี้นะคะกราฟทองนั้นจบแท่ง day นะคะเป็นแท่งแดงค่ะ มีแรง sell นะคะเมื่อวานกราฟทองนะคะ มีแรง sell ทำให้กราฟทองกดมาถึง area แนวรับ และเช้านี้จบเป็นแท่งแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กราฟทองวันนี้จะว่ายังไง Day มีแรง sell ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู H4 นิดนึง H4 นั้นนะคะมีลักษณะของกราฟที่จบเป็นแท่งแดง เมื่อเช้ามีการราคาขึ้นไป ดูว่าถ้ากราฟทองมีแรงขึ้นไม่ได้วันนี้อาจจะมีการกดราคาลงมานะคะ ไปดูที่ time frame H1 ค่ะ time frame H1 นะคะ ตรงนี้ถามว่ากราฟทองอยู่ area ต้านหรือยัง ก็ตอบว่าอยู่นะคะทุกท่าน และดูทรงเหมือนกราฟทองมีแรง sell นะ เริ่มมีแรง sell เข้ามาแล้วค่ะนะคะวันนี้อาจจะเห็นกราฟทองกดราคาลงมาก็ได้ จริงๆโค้ชแพมก็มองว่าตรงจุดแรกนี่แหละ เป็นแนวต้าน แล้วก็เผื่อจุดที่ 2 นิดนึง ที่ 1 ที่ 2 ตรงนี้นะคะ วันนี้แผนการเทรดวันนี้ ต้องดูว่าถ้าจบชั่วโมงนี้มีแรง sell ก็อาจจะต้องอาจจะเห็นกราฟทองลงมาตอนเช้านะคะ วันนี้ถ้ากราฟทองหลุดได้ก็จะมาถึง area แนวรับโซนนี้นะคะ แนวรับของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ชุดที่ 1 จะมี 1 ตรงนี้และก็ 2 นะคะ วันนี้ถ้าขึ้นไม่ได้ก็อาจจะมีการนะคะย่อลง ตรงนี้จะเด้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมี 2 จุดนี้นะคะ 2 จุดนี้ เอาเป็นว่านี่ 1 แนวรับนะคะถ้าแนวรับแรกเอาไม่อยู่จะต้องเป็นแนวรับที่ 2 นะคะ ถ้าแนวรับแรกเอาไม่อยู่อาจจะต้องเป็นแนวรับที่ 2 นะ วันนี้กราฟทองมีแรง sell แผนคือหาจุดเข้า sell ค่ะนะคะโอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองค่ะนะคะมาตอนตี 3นะคะเมืองไทยได้ประมาณ9โมงนะคะ เกือบ9โมงเช้านะคะ หรือว่าประมาณตอนเช้าเลย โอเค แผนการเทรดกราฟทองวันนี้นะคะ ใช้แผนนี้มีโอกาสลง ขอไปดูที่ดู time frame เล็ก time frame เล็กก็ดูเหมือนว่ากราฟทองนั้นนะคะ ยังเริ่มมีแรง sell มาแล้ว เริ่มเห็นแล้วนะคะ ก็ถ้าสมมติว่า H1 จบเป็นแดง ก็อาจจะเห็นกราฟทองลง ถ้าสมมติว่าเราเข้า sell นะคะ ในตอนเช้าก็บริหารทุนเพื่อกำไรนะคะ เพราะโค้ชแพมนั้นอาจจะเลือกตลาดบ่ายนะ เพราะว่ากราฟเวลาเลือกตลาดแล้วก็ค่อนข้างเล่นมั่นใจแล้วก็ใช้ล็อตได้นะคะ โอเค อัปเดตกราฟทองขออภัยแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ต้องบอกว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะทำไมโค้ชแพมถึงเลือกเทรดหน้า sell เพราะโซนนี้จะเป็นโซนต้าน week ค่ะ และมองว่าต้าน week ถ้าสัปดาห์นี้กราฟทองขึ้นไม่ได้อาจจะเห็น week เป็นแดงนะคะ โอเค แผนนี้เดี๋ยวโค้ชแพมจะรีบส่งเข้าไปนะคะ นี่คือแผนเช้านี้ค่ะ